นะครับ
จัดแรกของฤดูกาล
กันแรกของฤดูกาล อันนี้นะครับ นะลูกแรกของฤดูกาลเดี๋ยวผมจะชิมให้ดูว่ารสชาติแซ่บบ่หวานส่ำใดบ่ครับนะครับเนี่ยครับ จะชิมให้เบิ่งด้วยครับ
ยังไม่สุกพอไม่สุกดี อันนี้คือการเริ่มค่ะ
โอ้ เบิ่งไกลๆเบิ่งไกลๆ ขนาดของไซส์ คาดว่ามันสิได้จักบาท เพื่อเป็นกำลังใจ
นี่ ล้านอยู่ ล้านอยู่ล้านอยู่
ได้จับเงินล้านอยู่เนาะ
ค่ะ
อยู่ เลิงนกทาครับ
เอาพ่อไปปลูกมัน พัน
นี่ครับ
ต้นจักบาท
ต้นพันธุ์มันเท่าใดเดี๋ยวนี้
อันนี้ อินทผลัมพันธุ์บาฮี บาฮีเหลืองครับ
2,000
วันนี้คือมาส่องต้นทุเรียน
มันมีจักพัน
มาส่องต้นทุเรียนอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาครับ
โอ้ยหลายพันจำไม่ได้
ก็พอดีได้แวะชมสวน
อันนี้มันพันที่
นะครับ
สำหรับบ้านเฮาบ่
เป็นอินทผลัมพันธุ์บาฮี
เยอะแปรปลูกที่นี่
ต้น4ปีเนาะ
4 ปี
4ปีแต่ว่าได้หน่วยมา2ปี จักต้นใหญ่
ปี 80ค่ะ
80ต้น เนี่ยครับพื้นที่น้อยๆแต่ก็คุ้มค่าในการปลูกครับ เดี๋ยวพาเบิ่งก่อนพาเบิ่งก่อน นะครับ มีการห่ออย่างดี ปกติขายโลจักบาท
กินเลย ขายตามเกรดค่ะ
ขายตามเกรดคัดเกรดขาย ออเดอร์ตลอดบ่ โอ้ยสุดยอดแล้วครับ4 ปีใหญ่นี่คักขนาดเลยเนาะ
สั่งจองมา100 กิโล
ต้นใหญ่คักขนาดเลย4
100 กิโล
ปีใหญ่แฮง
จันแตกมายังบ่ได้ผสม
โอ้ ไอ้เทิงๆมัน แสดงว่ามันก็ต้องออกตลอดมีตัดมีออกมีตัดมีออก
บ่แม่นปกติมันจะปีละเทื่อ
บ่
แต่ว่าปีนี้ อากาศมันเปลี่ยน
เจอความหนาวปั่นป่วน แต่ก็มีหล่นหลายเติบอยู่ครับ
ก็เลยมี ไอ้ที่ว่าล่นนะบ่แม่นล่นนะคะปิดออกมันหลาย
อ๋อเป็นออก
บ่ได้เก็บ
เอามาให้เบิ่งเด้อพี่น้อง นะครับดินทราย ดินร่วนปนทราย เนาะพื้นที่นี่เป็นดินร่วนปนทราย ปลูกเป็นอินทผลัม พันธุ์บาฮีครับ เดี๋ยวให้เบิ่งหน่วยข้างใน นี่ มาดูความอลังการนะครับ สุดยอดเลยครับนี่ครับ เบิ่งไกลๆเบิ่งไกลๆ ขนาดของไซส์ อันนี้ได้ โดนปันไดถึงจะได้เก็บ
ก็150วัน
150 วันตอนนี้คือ
เดือน
อ๋อมันมีนี่ครับ
5
มันมีนี่ครับ มือปัดจันมือใดวันที่เท่าใดครับระบุไว้เรียบร้อยแล้วครับ
วันที่ผสม
เนี่ยครับวันที่ผสมดอกผสมเกสร แต่ละพวงก็คือจะมี วันที่
จะมีวันที่บอก
มีวันที่บอกว่าวันที่เท่าไหร่ผสมเมื่อไหร่ พร้อมตัดได้เมื่อไหร่ รวมเบ็ดเสร็จคือ150 มื้อ
อันนี้คือผสมแป้งคันถ้ำ แต่ตัวนี้จะเป็นผสมเพียว
อ๋อครับ
เกสรเพียวๆ
เกสรเพียวๆเลยผสมเลย โอ้ยงามขนาด
แล้วแต่ว่า คุณชอบแบบไหน เพื่อความชัวร์คือเพียว
<laughs> พันธุ์บาฮีสีเหลืองนะครับ อันนี้
ผสมคันถ้ำก็สีดีเหมือนกัน
รสชาติมันก็สิหวาน
หวานกรอบ
หวานกรอบครับ อันนี้
อันนี้คือจันทร์ที่ผสมแป้งคันถ้ำ
โอ้ ก็ถือว่าได้หลายเติบเนาะต้นหนึ่งนี่ ตกจากจานนี่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ปีนี้ 10 กว่า แล้วก็ออกมาใหม่ก็จะประมาณ20
11 <coughs> 10 กว่าจานต่อต้น คาดว่ามันสิได้จักบาท ปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
ประมาณการ80 ต้นนี่
10ต้นแต่ได้ไม่เต็ม80
ครับ
อะไรไปถือ
ไรบ่ถูกเล่าๆคร่าวๆอะคร่าวๆ
ข่าว กับ
เพื่อเป็นกำลังใจ
มี เงินล้านอยู่
ได้จับเงินล้านอยู่เนาะ
ค่ะ
ครับก็ถือว่าพื้นที่น้อยๆแต่สามารถสร้างเงินล้านได้ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการเฮ็ด สวนอินทผลัมอีกเขตหนึ่งอยู่
อยู่
บ้านสี
ไร่ปลูกทรัพย์
ไร่ปลูกทรัพย์บ้านสีแก้ว
บ้านสีแก้ว
ครับ
เทศบาลตำบลสีแก้วอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรค่ะ
ครับถ้าผู้ใดมีโอกาสได้แวะมาแถวๆนี้ก็แวะมา ชมแล้วก็มาชิม
มาชิมมาให้กำลังใจ
มาซิมมาให้กำลังใจกันล่ะครับแต่
กับสวนกับปลูกไม้ค่ะ
ขายตามเกรด
ขายตามเกรด
ครับอยู่ที่คุณภาพของเกรดตัวนี้ตัวนี้เท่าใดขั้นต่ำราคา
ขั้นต่ำ100 150ลูกเล็ก
อ๋อ
ลูกเล็กลูกมีตำหนิ
ครับ
ค่ะ ก็200 300 400
แต่เบิ่งแล้วคือโรคสิบ่ค่อยมีปานใดเนาะ
ครับ
ถือว่าโอเคอยู่
ปี นี้โอเคผิวสวย
ผิวสวยนำครับเพราะว่าเบิ่งแล้วผิวมันนวลแล้วก็
ค่ะ ผิวเนียนผิว
ใส่มันได้ขนาดเบิดเลย ถือว่าได้ความสมบูรณ์ครับ
ขนาด
ความสมบูรณ์ของต้นนะครับ ได้ธาตุอาหารดีพอ ความสมบูรณ์ดีพอนะครับใครสน
ประมาณเดือนมิถุนา
มิถุนาได้กินเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมโอเค
มิถุนา มิถุนา แต่ว่ามันมีไอ้จันทร์แรกของปีอยู่ฝั่งกระนู้นวันที่29เดือน12ปี64เหลืองแล้ว
ครับผม เหลืองแล้ว
ค่ะ
แสดง
อะไรเส้นหน่อยเด้อ
ปากกอลายเส้น
ขอลายเส้นมันแก่นนะ
นี่ครับ อันนี้ชุดแรกที่จะได้เก็บก่อนหมู่ นะครับ
จันทร์แรกของฤดูกาล
จันแรกของฤดูกาลเนาะ
วันที่29เดือน12พ.ศ. 64
เดี๋ยวจะขอชิมรสชาติเบิ่งบัดนี้นี่ครับ เดี๋ยวผมจะชิมให้ดูนะครับ มันยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่ แต่จะลองดูว่ามันรสชาติเป็นยังไง อันนี้นะครับ นะ ลูกแรกของฤดูกาล เดี๋ยวผมจะชิมให้ดูว่ารสชาติแซ่บบ่หวานส่ำใดบ่ครับนะครับ เนี่ยครับ จะเอาชิมให้เบิ่งนะครับ
ยังไม่สุกพอ <laughs> ยังไม่สุกดี กัดกินได้
มันกรอบไหม ถึงมันบ่ทันได้สุกดีครับ แต่ว่า มันกรอบแล้วก็ ฉ่ำหวานแบบ หวานแห้ง หวานละมุน หวานแบบ ทั้งกรอบ คือถ้ามากินแบบนี้ก็โอเคเลยครับ คนบ่มักแบบ
ครบอย่าง
แห้งๆอ่ะ มากินแบบกรอบๆจังซี่ครับ รสชาติแบบ ผ่านเลยครับ นี่ครับ กินหน้าสวน หน้าสวนเลยครับ <laughs> กินหน้าสวนสดๆเลยครับ สุดยอดเลยครับ พันธุ์มาฮีนะครับ ใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อมาได้ครับ ที่คุณแม่นะครับ คุณแม่หยังนอ
ติดต่อที่ไร่ปลูกทรัพย์เลยค่ะ
ไร่ปลูกทรัพย์ด้วยครับ
ไร่ปลูกทรัพย์ 0829643499
ครับผม ครับผม เดี๋ยวจะ
แล้วก็ 0623734930
ครับผม
ฟ้าใสหัวใจชื่นบาน
ครับผม ขอบคุณหลายครับ เดี๋ยวจังไดเดี๋ยวสิซอย
ค่ะ
นะ แนะนำข่าวๆผู้ใดอยากเข้ามาครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ
ค่ะ